ไปจั่งซั้น เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้กับบรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้เข้าใจว่าคำว่ากฐินมันบ่น้อยมันบ่ใหญ่ กฐินมันก็ส่ำเก่านี่ล่ะ เป็นหยังอาตมาคือว่ากฐินมันก็ส่ำเก่า ที่ว่ากฐินส่ำเก่า กฐินนี่เขาสิเว้าเรื่องผ้า กฐินนี่เว้าเรื่องผ้า ผ้าก็ผ้าผืนเดียวนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นหลายหม่องหลายบ่อนหรือว่าหลายวัด ที่เพิ่นได้ไปเฮ็ดกฐินส่วนมากสิบ่ถามกัน สิบ่ถามกันว่าบ้านเจ้าถวายกฐินแล้วได้ผ้าผืนงามบ่ ได้ผ้าผืนดีบ่ บ่มีผู้ใดถาม บ่มีพระองค์ใดถาม ส่วนมากพระสิถามกัน เป็นใด ไปเอาบุญกฐินบ้านเจ้า บุญกฐินได้เงินหลายปานใด พะนะว่า แม่นบ่ ส่วนมากพระสิถามกันจั่งซั้น โยมก็ถามคือกัน เป็นใดกฐินเข้าแล้วได้เงินหลายบ่ นี่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดถามดอกว่าเจ้าได้ผ้าดีบ่ เจ้าได้ผ้าดีบ่ เจ้าได้ผ้ายี่ห้อหยังนี่ บ่มีไผถาม เพราะฉะนั้นแล้ว คำว่าบุญกฐินนี่เกี่ยวกับเรื่องผ้าล้วนๆ บ่มีอันใดมาเกี่ยวข้องแล้ว บรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เฮาเห็นเนี่ย บ่ว่าสิเป็นกล้วยอ้อยสร้อยปี ผลหมากรากไม้ เสื่อสาดหมอนมุ้งนี่ มันเป็นอิหยัง จั่งได้พากันเอามาโฮม ซุมหมู่นี่เขาเอิ้นว่าเป็นบริวารกฐิน เพราะฉะนั้นแล้วกฐินอีหลีนี่คือผ้าหนึ่งผืน ผ้าผืนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วในการสร้างน้ำทำบุญ ในการเฮ็ดบุญกฐินนี่มันยากจั่งใด เพราะฉะนั้นบุญกฐินนี่เป็นบุญที่มีความวิเศษอยู่ในโต หนึ่ง บุญกฐินเป็นกาลทาน 1 ปีเฮ็ดได้เทื่อหนึ่ง ใน 1 ปีนั่นก็มีแค่เดือนเดียวบัดนี้ ก็มีแค่เดือนหนึ่งเฮ็ดบุญกฐินได้ ในเดือนหนึ่งมีแค่มื้อหนึ่งเฮ็ดบุญกฐิน แล้วบัดนี้ในมื้อหนึ่งเฮ็ดได้แค่ครั้งเดียวบัดนี้ บัดนี้บุญกฐินเฮ็ดได้ครั้งเดียวแล้ว พระก็สามารถรับได้แค่รูปเดียวอีกต่างหาก แม่นพระอยู่ในวัดนั่น แม่นพระอยู่ในวัดนั่นสิมีเป็นร้อยเป็นพันก็ซ่าม ก็แค่รับได้แค่รูปเดียว บัดนี้พระหนึ่งรูปหรือว่าพระรูปเดียวก็ใช้ได้แค่ผ้าแค่ผืนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละความวิเศษของกฐินมันเป็นกาลทาน สอง กฐินเป็นวินัยทาน คำว่ากฐินเป็นวินัยทานก็หมายถึงว่าออกจากปากขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสให้เฮ็ดบุญกฐิน เฮาจั่งเฮ็ดได้ กฐินนี่บ่แม่นว่าเกิดมื้อวานมื้อก่อนนี่แม่ กฐินเนี่ย เกิดมาแล้ว 2,500 กว่าปีแล้ว คำว่ากฐินเนี่ย บ่แม่นเกิดมื้อวานมื้อก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว เพิ่นก็เลยได้บอกว่าผู้ใดได้เฮ็ดบุญกฐินให้สำนึกสำเนียกในโตเจ้าของ สำนึกสำเนียกในโตเจ้าของจั่งใด เพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดบุญกฐิน ได้อุ้มผ้ากฐินเปรียบเสมือนบุคคลผู้นั้น ได้รับผ้ามาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าผ้ากฐินย่างกายไปทางใด ผ้ากฐินได้มีการแห่ไปทางใด เปรียบเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปหม่องหั้น เพราะฉะนั้นแล้วจงภูมิใจได้ว่าผู้ใดที่ได้อุ้มผ้ากฐินเนี่ย เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่บ่ธรรมดา เพราะฉะนั้นผ้ากฐินผ่านไปหน้าบ้านผู้ใดให้นบให้ไหว้ ผ้ากฐินย่างไปหม่องใดให้นบให้ไหว้ บ่ธรรมดา แล้วบัดนี้พระภิกษุสงฆ์รูปใดที่ได้รับผ้ากฐิน แสดงว่าพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นเป็นพระที่ได้มีความเฉลียวฉลาด ฮู้จักวินัย ฮู้จักพระธรรมวินัยในการกรานกฐิน เพราะฉะนั้นแล้ว นี่ล่ะความวิเศษของกฐิน บรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา อันที่สาม กฐินนี่เป็นอานิสังสทาน เพราะฉะนั้นแล้วบุญกฐินนี่เป็นสังฆทาน บรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เลยได้มีการเฮ็ด ก็เลยได้มีการเฮ็ดกฐินขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับในการรับผ้ากฐินเนี่ยเปรียบเสมือนได้รับจากมือพระพุทธเจ้า ผู้ที่สิรับผ้ากฐินส่วนมากอาตมาสิเห็นเป็นสมภารเจ้าอาวาส เป็นหยังคือเป็นสมภารเจ้าอาวาส เพราะว่าสมภารเจ้าอาวาสเนี่ยเพิ่นมีความหนักแน่น เพราะว่าเพิ่นผู้สิตายก็สิตายในผ้าเหลืองก็แม่นเจ้าอาวาสนี่ล่ะ ฮู้จักวิธีการกรานกฐิน ฮู้จักการเฮ็ดผ้า เพราะฉะนั้นแล้ว เพิ่นก็เลยได้บอกว่าในการเฮ็ดบุญกฐินต้องมีพระห้ารูปขึ้นไป เป็นหยังคือว่าต้องมีพระห้ารูปขึ้นไปในการกรานกฐิน สมัยแต่กี้ สมัยพุทธกาล ในการที่เฮาสิเอาผ้ามาเฮ็ดบุญกฐินนี่มันยาก ต้องไปหาซักบังสุกุล เอาน้ำศพน้ำซากศพพุ้นเด้ เอามาหยิบมาต่อ เอามาทอมาตำเนี่ย ให้มันเป็นผ้ากฐิน พระสงฆ์องค์เจ้าถือตาลปัตรไปบังสุกุลซักอนิจจาพุ้นล่ะ หม่องใดที่มันเน่ามันเหม็นแฮ่งเอาดีพระเฮาสมัยแต่กี้ หม่องใดที่มันเปื้อนน้ำเลือดน้ำหนองนี่เอามาเฮ็ดผ้ากฐิน เอาตาลปัตรบังไว้ บังไว้เพื่อหยัง บังไว้เพื่อให้มันลดความกลิ่นเหม็น ศพมันเน่าปานใดเอาตาลปัตรบังไว้ เอาตาลปัตรบังไว้ ถ้ามันอยู่ไกลแน่ก็เอาขาตาลปัตรนี่ล่ะไปเขี่ยออกมา เขี่ยออกมา มาซัก มาย้อม มาหยิบ จั่งเอามาอธิษฐานเป็นผ้ากฐินได้ เพิ่นก็เลยต้องใช้พระห้ารูปในการรับกฐินบัดนี้ พระห้ารูปแต่ละรูปมีหน้าที่เด้บัดนี้ หน้าที่ของพระที่สิรับกฐินห้ารูปหมายถึงหยัง สี่องค์เป็นคนจับ จับไว้สี่มุมนี่ กฐินหมายถึงกรอบหรือว่าไม้สะดึงนี่ ตีเป็นสี่เหลี่ยมไว้ สี่องค์นี่เป็นคนจับผ้าไว้ อีกรูปที่ห้าเฮ็ดหยัง มีหน้าที่เฮ็ดหยัง รูปที่ห้ามีหน้าที่ตัดผ้า เนาผ้า เย็บผ้าพุ้นนี่ นี่ละเพิ่นก็เลยต้องใช้พระห้ารูป เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ที่สิเป็นเจ้าภาพในการสร้างกฐินได้ ต้องมีคุณธรรมอยู่สี่อย่าง หนึ่ง เจ้าภาพต้องเป็นคนมีปัญญา คือจั่งอาตมายกสุภาษิตขึ้นไว้ กาเล ททันติ สปัญญา วทัญญู วีตมัจฉรา เป็นคาถาบทเดียว ที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าปีหนึ่งใช้แค่เทื่อเดียวนี่ล่ะ มื้ออื่นเฮาก็สิได้เห็น หลังจากที่เพิ่นยัตถาสัพพีแล้ว เพิ่นก็สิขึ้นต้นด้วยบทกาเล ททันติ สปัญญานี่ล่ะ อันดับแรกเจ้าภาพต้องมีปัญญา มีปัญญาใด มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้หลักธรรมพระวินัย รู้หลักธรรมพระวินัยว่าในการกฐินต้องใช้พระเท่านี้รูป ต้องเฮ็ดจั่งซั้น ต้องเฮ็ดจั่งซี้ แล้วบัดนี้ซุมื้อนี้พระอยู่วัดเฮามันน้อยบัด มันน้อยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จั่งสิการกฐินได้ ต้องใช้ข้อสอง ที่มันน้อยเฮ็ดการกฐินบ่ได้ต้องใช้ข้อสอง หมายถึงหยัง นิมนต์พระวัดอื่นมาบัดนี้ จั่งพระวัดใต้เฮานี่มีพระจักรูป ฮู้จักบ่ <laughs> เจ้าภาพสิไปถวายบ่ทันได้ฮู้จักว่าพระมีจักรูป <laughs> ถ้าบ่ครบห้าเพิ่นก็สิไปนิมนต์มาให้มันครบ นี่ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพต้องมีปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง อันที่สอง ทดสอบโหลโหล เอาไมค์สายก็ได้เด้อ <laughs> ข้อที่สอง เจ้าภาพต้องมีวทัญญู วทัญญูคือหยังบัดนี้ ต้องมีวทัญญู วทัญญูหมายถึงหยัง หมายถึงว่าเจ้าภาพต้องเป็นคนที่มีความเชื่อถือ สามารถไปชักชวนเชิญชวนญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย มาเอาบุญเอาทานได้ คือจั่งมื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพได้เฮ็ดบุญกฐิน ได้ไปเชิญพี่เชิญน้องลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ไสมาหมด เพื่อหยัง เพื่อสิได้มาเฮ็ดบุญอุทิศหา
สอง สอง ทดสอบ แม่เอ้ย บ่แล้วบุญเด้ สอง ทดสอบ
ว่ามันสิได้ลงธรรมาสน์แล้วติบัดนี้ <laughs> ต้องมีวทัญญู วทัญญูหมายถึงทางคณะเจ้าภาพได้เชิญชวนญาติพี่น้องเหล่าพี่เหล่าน้องมาเอาบุญนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็เลยได้เห็นพี่น้องต่างบ้าน พี่น้องต่างอำเภอ พี่น้องต่างจังหวัดได้มาร่วมบุญร่วมทานก็เพราะว่าหยัง เพราะว่าเจ้าภาพได้เชิญชวนญาติพี่น้องมาเอาบุญนำกัน อันที่สาม เจ้าภาพต้องมีวีตมัจฉลา คำว่าวีตมัจฉลานี่เจ้าภาพต้องเป็นจั่งใด ผู้ที่สิสร้างกฐินได้ต้องมีวีตมัจฉลา หมายถึงเจ้าภาพต้องบ่ขี้ถี่ เจ้าภาพห้ามขี้ถี่ งานกฐินขี้ถี่บ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเจ้าภาพขี้ถี่บ่ได้ เบิ่งง่ายๆ บัดนี้ เจ้าภาพขี้ถี่บ่ขี้ถี่ เพิ่นว่าให้เบิ่งอยู่ค่ายเทศน์บัดนะมื้อนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าเจ้าภาพบ่ขี้ถี่หมายถึงหยัง พี่น้องเอาบุญ พี่น้องเอาปัจจัยมาทาน บาทหนึ่ง 2 บาท 5 บาทก็ซ่าง ผู้ที่เป็นเจ้าภาพต้องนั่งแล้ว นั่งลงนบมือเอาเงินนั่นล่ะ หรือว่าทางคณะญาติพี่น้องเอาหมากพร้าว เอากล้วยมาโฮม เจ้าภาพก็ขี้ถี่บุญบ่ได้เด้ คำว่าขี้ถี่บุญบ่ได้หมายถึงหยัง โอ้ย อย่าเสามาเถาะ กล้วยก็กล้วยเน่าๆ หวีก็หวีบ่งาม หมากพร้าวจักเป็นหมากพร้าวจั่งใดบุ งามก็บ่งาม บ่เป็นตาเอามาโฮมบุญนำข่อยดอก อันนี้เจ้าภาพว่าบ่ได้ เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องญาติโยมเขาเอาอีหยังมาโฮม เอาอีหยังมาทานนำเฮา ให้เฮาได้ยกมือสาธุนบเอานำเพิ่น ตั้งแต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งนี่ถือว่าเป็นบุญนำกันหมด อันที่สี่สำคัญที่สุดบัดนี้ ผู้ที่สิเป็นเจ้าภาพได้ ในการสร้างกฐินต้องมีความหนักแน่น หนักแน่นจั่งใด หนักแน่นที่ว่าไปปักกฐินวัดใดต้องไปทอดวัดนั้น บ่แม่นว่าไปปักแล้ว โอ้ย ซังเจ้าอาวาสวัดนี้เด้ ไปถอนกฐินบัดนี้ ถอนกฐินไปปักวัดอื่น ไปทอดวัดอื่น บ่ได้ บ่ได้บุญ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพต้องหนักแน่น ปักกฐินวัดใดต้องไปทอดวัดนั้น หรือว่าทางคณะเจ้าภาพได้ปวารณาไว้ อันนี้สมมุติเด้อนี่ สมมุติว่าเจ้าภาพได้ปวารณาไว้ว่าสิเฮ็ดบุญกฐิน เอาไปทอดถวายวัดใต้ในจำนวนเงิน 1,000 บาท อันนี้สมมุติ ฮอดมื้อทอดกฐินแล้ว เจ้าภาพเอาไปถวาย 500 หลุดทุนยังปียังชาติเด้ อันนี้ ขาดทุนยังปียังชาติ แต่ว่าเจ้าภาพปวารณาไว้ 1,000 บาท ฮอดมื้อบ่ไปเลยบัดนี้ หลุบลมจมลงคือน้ำแกงบัด ขาดทุนตลอดชีวิต ขาดทุนภพนี้แล้วก็ภพหน้าพร้อม แต่ว่าเจ้าภาพปวารณาไว้ 1,000 บาท ฮอดมื้อเอาไปถวาย 1,000 บาท อยู่ทุน บ่ขึ้นบ่เกิน เสมอต้นเสมอปลาย แต่ว่าถ้าเจ้าภาพปวารณาไว้ 1,000 บาทแล้ว ฮอดมื้อทอดถวาย เจ้าภาพเอาไปถวายวัด 1,200 บาท 1,500 2,000 3,000 กำไรอื้อซ่า เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ถ้าเฮายังพอมีเวลา ไผอยากต่อยอดกฐินก็ต่อเด้อ เพิ่นปวารณาไว้ เฮาอยากต่อขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ คำว่ากฐินเจ้าภาพต้องมีความหนักแน่น เฮ็ดจั่งใดคุณธรรมสี่อย่าง มันจั่งสิเป็นบุญกฐินได้ ถ้าสิเป็นบุญกฐินได้ หนึ่ง กฐินต้องไม่เป็นกฐินบูด สอง กฐินต้องบ่เป็นกฐินเน่า สาม กฐินต้องบ่เป็นกฐินเศร้าหมอง บัด เฮ็ดจั่งใดกฐินจั่งสิบ่เป็นกฐินบูด กฐินเน่า กฐินเศร้าหมอง หนึ่ง เจ้าภาพห้ามมีเหล้า มีเบียร์ เหล้ายาปลาปิ้งบ่มี ได้กลิ่นเหล้าตั้งแต่ทางย่างทางเข้ามา จะว่ามาฮอดธรรมาสน์ นี่ ห้าม เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นซุมื้อนี้เป็นกฐินปลอดเหล้าปลอดทุกอย่าง แต่ว่าถ้าหาเฮาสิมาเปรียบกับคนซุมื้อนี้ ถ้าเจ้าภาพใดบ่มีเหล้ามียา แสดงว่าเจ้าภาพนั้นขี้ถี่ แม่นบ่ฮีแม่ ว่าสิใส่ซองมาแล้ว 500 โอ้ย เหล้าก็บ่มี ถอดซองออกกะนะ จั่งซี้ก็มี อันนี้เขาบอกว่าบ่อยากให้เป็นกฐินบูด คือทางคณะเจ้าภาพห้ามมีเหล้ามียา อันที่สอง กฐินเน่าเป็นจั่งใด กฐินเน่าทางคณะเจ้าภาพบ่ได้ฆ่างัว บ่ได้ล้มหมู ลางหม่อง โอ้ย ว่าแต่ได้ยินเสียงฆ้องดังหุ้ยขึ้น ขนคิงลุกยาบยาบอยู่ในคอก โอ้ย กูสิตายอีกแล้วเนาะนี่ อันนี้กะเพิ่นกะเป็นข้อห้าม บ่ให้เป็นกฐินเน่า อันสุดท้าย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ได้เป็นกฐินเศร้าหมอง คำว่าที่บ่เฮ็ดให้เป็นกฐินเศร้าหมองคือ คณะญาติพี่น้องเครือญาติบ่ได้ผิดกัน บ่ได้จ้างมหรสพมางาน คนฆ่ากันทะเลาะวิวาทในงาน กลายเป็นกฐินเศร้าหมองได้ เพราะฉะนั้นแล้วทางคณะเจ้าภาพหรือว่าทางญาติพี่น้องเฮาก็ดี เพิ่นก็เลยได้มีคติธรรมมาเตือนจิตเตือนใจ ถ้าหาเฮาเฮ็ดบุญกฐินแล้ว บ่อยากให้เป็นบุญกฐินบูด กฐินเน่า กฐินเศร้าหมอง ก็ต้องได้เอา สิ่งที่เฮาเอามาห้อยมาแขวนไว้นี่ล่ะ ให้เฮาได้สำนึกสำเนียก ให้เฮาได้คิด จากนามธรรมเป็นรูปธรรม เพิ่นก็เลยได้เอาสัตว์เดรัจฉานสี่อย่างมาห้อยไว้ เพื่อหยัง เพื่อเตือนให้เจ้าภาพได้ฮู้ สัตว์เดรัจฉานสี่อย่างนี่มีหยังแน่ หนึ่ง มีแข้ สอง มีขี้เข็บ สาม มีมัจฉา สี่ มีเต่า บุญนี่บ่ธรรมดา เอาสัตว์เดรัจฉานนี่มาไว้ เอามาฮ่วมงานตั้งว่าสี่โตสี่อย่าง บุญผ้าป่าบ่มี บุญบวชบ่มี เพราะฉะนั้นนี่ล่ะบุญกฐินนี่มันวิเศษ เพราะฉะนั้นเพิ่นเอามาไว้เฮ็ดหยัง เตือนจิตเตือนใจให้เจ้าภาพนี่ เตือนหม่องใด เตือนที่ว่าหนึ่ง เจ้าภาพต้องห้ามมีความโลภ ความโลภแทนด้วยหยัง แทนด้วยจระเข้ คำว่าจระเข้เป็นหยังมันมีความโลภ สังเกต ยามจระเข้มันนอนอยู่มันสิอ้าปาก ขึ้นไปนอนอยู่เทิงบกอ้าปาก อิหยังบินมามันก็สิงับเอา อิหยังแล่นมาอยู่ปากมันก็สิงับเอา งับเอาเพื่อหยัง เห็นหยังบ่ได้ กินอย่างเดียว โลภอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเอาแข้มาไว้ ให้เจ้าภาพบ่มีความโลภ เพราะฉะนั้นเห็นบ่ เฮาเห็นแข้มันงับปาก คาบดอกบัวแล้ว เอามาใส่ให้เจ้าภาพพอได้ฮู้นี่ล่ะ อันที่สอง เจ้าภาพห้ามมีความโกรธ ความโกรธจั่งใด บรรดาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เพิ่นจั่งได้บอกว่าเฮ็ดบุญถูกต้องนี่มันได้บุญหลาย เฮ็ดบุญถูกใจนี่มันได้บุญน้อย ห้ามเจ้าภาพมีความโกรธ โกรธจั่งใดบัดนี้ ที่ว่าเฮ็ดบุญถูกต้องนั้นได้บุญหลาย หมายถึงหยัง มื้อนี้ทางคณะเจ้าภาพ ได้เฮ็ดบุญกฐินนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาฉันภัตตาหารเพลเลี้ยงพระ นี่เฮ็ดบุญที่ถูกต้อง มันก็เลยได้บุญหลาย ถ้าเฮ็ดบุญบ่ถูกต้องมันได้บุญน้อยจั่งใด พระก็บ่ได้เข้ามา เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุญบ่มีพระมาเทศน์เปรียบเสมือนหมาบ่มีหาง เพราะฉะนั้นมื้อนี้เจ้าภาพก็เฮ็ดบุญที่ถูกต้อง ได้นิมนต์พระมาเทศน์ เทศน์เพื่อหยัง เทศน์เพื่อเตือนจิตเตือนใจเฮาได้เป็นผู้ฉลาด เพราะฉะนั้นแล้วที่ว่าเฮ็ดบุญที่บ่ถูกต้องมันได้บุญน้อยนี่หมายถึงหยัง ถ้าหาทางคุณพ่อท่อยกจั่งอาจารย์ เพิ่นประกาศไปไสล่ะ ลูกชายใหญ่ไปทางไหนล่ะ พู้น มาจุดธูปจุดเทียนเด้อ ไปไสลูกชายใหญ่ พู้น มันยืนอยู่พู้น ค้ำเสาเต็นท์อยู่พู้น เอาไปค้ำหยังอยู่ไกลแท้ โอ้ย เมาเหล้ามาบ่ได้ มีแต่บอกว่าพ่อใหญ่เฮ็ดโลดเด้อ แล้วแต่พ่อใหญ่สิพาเป็น นี่ อันนี้ก็บ่ได้บุญ อีลูกสาวหล่าไปทางใด มาจุดธูปจุดเทียนเด้อ โอ้ย มันสิมาอยู่หยังนี่พุ้น มันไปอยู่ครัวพุ้น ว่ามันไปหยังอยู่ครัว ไปแต่งผ้าเพลให้พระบ่ บ่ พะนะว่า มันไปยืนให้แม่ครัวเกรงใจนี่ล่ะ ย้านแม่ครัวลักซี้น จั่งซี้ก็บ่ได้ นี่ เพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเอิ้นว่าบุญที่ถูกใจนี่มันได้บุญน้อย เพราะฉะนั้น เห็นเพิ่นห่อเจ้าภาพห้ามโกรธ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาจำแนกแจกทานแล้ว ผู้ใดอยากได้หยังขนเอา นี่เจ้าภาพขี้ถี่บ่ได้แล้วก็ห้ามโกรธพร้อม เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยเอาขี้เข็บมาเป็นสัญลักษณ์ในการเตือนจิตเตือนใจให้เจ้าภาพว่าเฮ็ดบุญแล้วห้ามโกรธเด้อ แม่นมีเรื่องอีหยังอยู่ในจิตในใจเอาไว้ก่อน ห้ามปล่อยออกมา ห้ามโกรธ เพราะฉะนั้นเห็นบ่ กาขี้เข็บเนี่ยมันตอดแล้วมันปวดปานใด มันเจ็บปานใด โยนี่ขี้เข็บมันคาบดอกกุหลาบแสดงถึงความรักแล้ว นี่ อันที่สาม เจ้าภาพห้ามมีความหลงบัดนี้ ห้ามมีความหลง หลงจั่งใด หลงไปนำผู้นั้น หลงไปนำผู้นี้ ผู้นั้นว่าจั่งซี้ก็ไปนำผู้นั้น ผู้นี้ว่าจั่งซั้นก็ไปนำผู้นี้ หลงบ่ได้ ห้ามหลงระเริงในจิตในใจเจ้าของ ก็เลยเอานางมัจฉานี่ล่ะ มาเตือนจิตเตือนใจ นางมัจฉาหมายถึงหยัง ข้างบนเป็นคน ข้างล่างเป็นปลา ครึ่งผีครึ่งคน ครึ่งคนครึ่งปลานี่ล่ะ หลงบ่ได้ แล้วบัดนี้ทั้งหมดทั้งมวล ความโลภ ความโกรธ ความหลง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เจ้าภาพจั่งบ่มี ก็เลยได้เอาเต่ามาห้อยไว้ เต่าแสดงถึงหยัง เต่าแสดงหมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าภาพต้องมีศีลมีธรรม เห็นบ่เต่ายามหมามันเห่าเป็นจั่งใด หดหัว หดขา หดหางเข้าไป
ว่า